ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้เรามาต่อกับเออร์มากันต่อจาก part ที่แล้วที่เราไปจัดการโดยอสแล้วก็ไปที่เตาเผาไปแล้วโอเคมันเข้าไม่ได้ต้องไปข้างบนโอเคไปกัน อันนี้แหละ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปตรงนี้นี่มาไว้ก่อนอ่าอ้าวมาถึงแล้ว เฮ้ย มีใครยืนอยู่ เป็นด้าแน่เลย อืมเป็นด้าจริงๆด้วย อือหือ วิเกือบ ขึ้นได้ไหมไม่ได้ บินไปแล้วจ้า ทีเนี้ยขึ้นได้ อืม ฮะ มีตัว ออกได้ไหมเนี่ยไม่ได้ อิช หายก่อน <laughs> แล้ว โอ้ ข้างล่างก่อน มาสิ ฟันเข้าไปดิ ไปเยียบโอ้โหไม่โดนโอ้ย เฮ้ยมันแรงว่ะ โอ้ตาย อ้าว กลับมาเอา ก็ดูกันนะคลัช ปืนฟู ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ตับเข้าไปดิ เอช อ่าฮะเปิด อึช เอา เฮ้ยใจเย็น อือหือ มาสิคลัช โอ้ไหนนี่ โอ๊ย กลับมา ไปไม่ได้หรือไงหรือต้อง พุ่ง อยากรู้ก็ต้องลอง เออไม่ได้ มาตรงนี้ดีกว่า กระโดดไปทางนู้นมันตายอ่ะ ไปทางขวาก่อนเฮ้ยมีกระจก อ๋อปลดล็อกกระจกอ่ะ save อ่ะอัปเดต save เรียบร้อยอันนี้ไปไหน ได้ไหม ลองดิจอร์นิโม ไม่ถึง โอ้ยอ่ะกลับมาตรงนี้ โอ้โหกระโดดไปก็ไม่ได้โอ้เฮ้ยมันขึ้นหลายชั้นเลยเหรอ อะไรอะไรอะไร นี่พี่เขาไปไหนนี่ ได้ ไปเองได้ไหม เออ เกลียดรอ เอาบาวูขีด เดี๋ยว ยิงไปหนึ่ง อือหือ เอะกากอย เจ้ามีมันเจ้ามีมันถ้ามีอะไรไปที่ยอดปราสาทเร็วเข้าเขากำลังรอเจ้าอยู่ What เดี๋ยวก่อนนายหญิงฉายแสงสง่างามนิจนิรันดร์หายนะแก่มนุษย์และเคบอนนางกำลังจะเริ่มทำลายล้างแล้ว ไอ้ยะ ไปกันคัชนี่ อืม มาสิ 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 ขึ้นไม่ได้อีก เดี๋ยว ข้างล่างลงได้ไหม ปึ๊บ เอ๊ะ ข้างล่างลงได้ปะ ยิงไปก่อน เอ้า แล้วของที่เราอยากเก็บอ่ะ อ๋อ ตรงนี้ไง มาดิ มา มา ยิง ยิง อืม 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 เอาบูขีด อืม โอ้โห หนามทั้งนั้นเลย เดี๋ยว แล้วของตรงไหนวะ ที่เราจะเอาอ่ะ ก็อยู่แถวๆนี้ไม่ใช่เหรอ What? นี่ทางไป อืม อืม เอาเหรอ เอาเหรอ เอาเหรอจ๊ะ ฮะ ลงไปไหนอะ ลงไปด้วย เอาไปก่อนหนึ่งดอก อีกดอกนึง เอาไปอีกดอกหนึ่งเข้ามีแล้วถนอมพลัง เอ๊ะ นี่เรามาไหนนี่ มีขึ้นไปแน่นอน ลงไปกัน ยิง เอาบูขึ้น เอาดี เอาดี ยิง กูยิง กูยิงสองมือเนี่ย นี่ลงไปไหน เดี๋ยว กูโผล่ตรงไหนนี่ เอามา อืม มาสิ มาสิคัช อือหือ โอ้ย โอ้โห โอ้ย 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 อย่าลุม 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 ขอร้อง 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 โอ้โห บอกว่า เฮ้ย ตาย อือหือ อ่ะ กลับมาเอากระดูกกันก่อน โห สี่หมื่นเลยเหรอ อะไรเนี่ย ที่ลากระดูกแห่งการแก้แค้น สะท้อนความเสียหายทั้งหมดกลับไปที่ศัตรู อ๋อ นี่ถ้าพังก็เรียบร้อยเตือนเชียร์ ถ้าตายก็หาย อ่ะ กลับมาตรงนี้ นี่ อันนี้มีของ เดี๋ยวต้องไปเก็บของก่อน ขึ้นไป โอเค thank you โอ้โห ตายได้นะ ครัช โอ้ โอ้ บอกแล้วถึงตายได้นะ ครัช โอ้โห พุ่งด้วย พุ่งเพื่อ อือฮึสิ นี่โผล่ไหนก็ไม่รู้ ขึ้นไม่ได้ด้วย เฮ้ยอ่ะ อืม ล้อ ล้อ อืม เดี๋ยวนะ เฮ้ย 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 ไปทั้งคู่เลยมึง เฮ้ย โอ้โห โดน เอามาสิ เอาลงมา โดนเข้าไปดิ อืม เฮ้ย อันนี้อะไร โอ้ ไอคอเพิ่มสูงสุด มีอะไรไหม ไม่มีละ เฮ้ย ล่วงเอง อ๋อ มาตรงกากอย ขึ้นไปทางนี้ นี่ เฮ้ย อเมริกาไม่ตายนี่หว่า ข้าเห็นพ่อของข้า ท่านหญิงเออร์มา เขาบอกบางสิ่งที่สำคัญของพวกเรา ช่วยบอกข้าได้ไหม ข้าบอกว่าเราเป็นพี่น้องกัน ไม่มีทางใดก็ทางหนึ่ง ท่านรู้สึกแบบนั้นไหม บอกตามตรง ข้ารู้สึกแบบนั้น ข้ารู้สึกแบบนั้นมานานแล้ว มันน่าทึ่งมากใช่ไหมล่ะ ข้ามีความสุขมาก ยิ้ม ท่านช่างใจดีมากๆจริงๆ เออร์มาของข้า ท่านทำให้ความทรงจำของข้าได้ถูกลืม ความทรงจำที่เลวร้าย ข้าไม่เข้าใจ เจ้ากำลังพูดถึงอะไร ข้ารู้สึกได้ถึงการสิ้นสุดนี่เป็นเปลือกสุดท้ายของข้า แต่ละครั้งมันยากขึ้นมากกว่าเดิมมาก เหมือนกับมีเพียงแค่บางส่วนของข้าเท่านั้นที่สามารถกลับมาได้ แม้ว่าข้าจะกลับมา ข้าจะไม่เหมือนเดิม แตกร้าวไปตลอดกาลหรือแย่กว่านั้น แต่ข้าไม่อยากเปลี่ยนแปลง ข้าเคยชินกับสิ่งนี้มากเกินไป พี่สาวแบบข้าจะช่วยอะไรเจ้าได้มั่ง ท่านช่วยอะไรข้าไม่ได้หรอก แค่อยู่ใกล้ๆข้าให้มากที่สุดก็พอ ให้เราจะได้เห็นจุดจบไปพร้อมกันนะ โอเคอเดลิก้า เอาคุกกี้ไหม อุ้ยไม่ได้แล้วด้วย What? โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ตาย อ่ะกลับมาเอา ตายอีกรอบวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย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  เออต้องอย่างนี้ดิ อือหือ มึงก็ทำกูตายหลายรอบแล้วเกิน ด้า ด้ามาบอกว่ามึงบินสิคัชมึงบินใช่ไหมใช่ ไปเลยธัญกรโอ้โหถึงด้วย ตรงนี้มีอะไร โอ้ ต้องบินอีกเหรอ ต้องบินอีก โอ้โหเอ้ยโอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงอะไรของมึงวะ ยิงเนี่ย อืมอืมอืม อืมโอ้ โอ้ มาดิ มาดิคัช มาดิคัชมาดิคัช เดี๋ยวนะขอขึ้นไปก่อนข้างบนมีอะไร เฮ้ยข้างบนมีว่ะ ต้องเอาสองจังหวะหรือเปล่า เดี๋ยวนะ รอบ อ๋อมีตัวเราเนี่ยแหละอยู่ข้างบน เดี๋ยว ไปซ้ายก่อน นะ โอ้โห อะ วลาดีสลาวะในที่สุดเจ้าก็มา ข้ารอเจ้ามานานมากอะตอนนี้ข้าจำได้แล้วจำได้ทุกสิ่งทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนั้น ข้าจำรอยยิ้มนี้ได้มันเป็นรอยยิ้มสัตว์ร้ายที่ฝังลึกเข้าไปภายในตัวข้าคืนนั้นเจ้าสนุกกับการทำลายร่างดินของตัวเองมากใช่ไหมล่ะทำลายใครบางคนที่ปราศจากความไม่สมบูรณ์ของเจ้าใครบางคนที่ดีกว่าตัวเจ้าเองร่างดินที่แตกแล้วจะทำให้ข้อบกพร่องของเจ้าไม่โดดเด่นในขณะเดียวกันความเป็นมนุษย์ของเจ้าก็หายไปมองดูตัวเจ้าในตอนนี้สิกำลังดูถูกผู้มอบชีวิตเป็นของขวัญให้กับเจ้าประติมากรสร้างข้าขึ้นมาไม่ใช่เจ้าอ่าใช่ใช่ใช่แล้วเจ้าคืองานชิ้นเอกของเขาตุ๊กตาตัวโปรดของเขาไอ้แก่นั่นอาจจะสร้างเครื่องมือที่ดีแต่ข้าคือคนที่ใช้มันให้เป็นประโยชน์ข้าเรียกมันว่าการชี้แนะการนำทาง <laughs> นับตั้งแต่ที่ชายแดนไปจนถึงปราสาทจากโชกรานไปถึงดอยอสเรากำจัดศัตรูทั้งหมดของข้าทุกคนทุกสิ่งที่ข้าต้องรับมือและยังมีศัตรูสุดท้ายที่ขวางทางระหว่างข้ากับโซลันนั่นก็คือเจ้าหยุดเห่าหอนแล้วลองกัดกันดูสักครั้งสิ อ่าผมแดงหนีไปแล้วแล้วเราจะไปตามมันทำไมล่ะ คือกูต้องตามมึงใช่ไหม อ๋อโอเค ให้กัดเลยเหรอไม่ใช่หมานะ ไปได้ป่ะ ไม่เปิด ลงก็ได้ ทัน งั้นเดี๋ยวก่อน อะไรวะ จะมาอะไรเยอะขนาดนั้น ลงมา กูรู้มึงจะลงมา มึงลงมา มึงลงมาเนี่ยมึงลงมา อุ้ย ใจเย็นเจ ใจเย็นเย็น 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 หลบก่อนเลย อ่า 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 ทีละคนอ่ะทีละคนอ่ะทีละคนเออ โอ้เอาเอามันตีไปก่อนเลย พังประตูไปเลย อ่าได้พลังมาแล้วมาสิมาสิ มามามารวมกันตรงนี้ อืมสองตัวสองตัวแม่งเลยสองสองสองตัวแม่งเลย อืมไอ้ข้างบนเนี่ยค่อยค่อยค่อยเข้ามาเคลียร์กัน เฮ้ยเฮ้ยกดผิดกดผิดกดผิดขอโทษขอโทษขอโทษ โอ้โหกดผิด มามามึงมา มึงมาสิ นี่อันนี้เอาใช่ไหมเอาใช่ไหม เอาฮู้ฮู้มึงมึงโดนมึงโดนมึงโดน อ่ะ อืมมาดิ เอาดิ เออ เอ้ยโอ้โหโดน โหดร้ายเดี๋ยวเราก็โหดร้าย เปิดแล้ววันนี้ จะอยากลองของเหรอ อยากจะลองของก็จัดให้ โอ้ยโอ้โหแรงแรง ฮี ไปได้อยู่ เอาสิ เอาโอ้โห ตัวอ่อนนี่หว่า เอาดิ <laughs> ตัวอ่อนโอ้ไม่บอกล่ะ อ่าขึ้นไปยังไงล่ะนี่ ขึ้นไม่ได้นะจ๊ะลงสิคะ ปิดประตูใส่กัน เฮ้ยบอกแล้วอย่าปิดประตูใส่กัน ตาเปิดประตูแค่นี้นะ มึงลงมา ลงมามึงลงมา เดี๋ยวดูสุดทางโอ้โห น่าจะยาวอ่ะนี่ ดูนี่เว้ย เฮ้ยเกือบตายนะเกือบมองมองเท่งมองเท่งมงมองเท่งมงเฮ้ยโอ้ยกดไม่ติด ไปดิ นี่ได้ได้ฟื้นได้ฟื้นได้ฟื้น ยิงเข้าไปเลย อือหือเข้าไปขึ้นไปไหน ขึ้นไปไหนขึ้นข้างบนยังไม่ขึ้น มาทางนี้กราน ไหนไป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 ไหน อ่าเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆอ้าวขึ้นมาไหนนี่ ตาย ตรงนี้คือตรงไหน อ๋อที่เซฟ อ่าขึ้นไปข้างบน ตัวแมวก่อน อย่ากังวลไปเลยเจ้าแมวน้อยสีเทาข้าไม่หิวอีกแล้วข้ารู้สึกดีขึ้นมากโอ้โหข้าจะเปิดประตูให้กับเจ้าแต่ก่อนหน้านั้นเราอยู่ที่นี่เงาสีแดงที่เจ้ารู้จักข้าทิ้งรอยขีดข่วนไว้ให้กับเธอเล็กน้อยมนุษย์งี่เง่าหาเรื่องทะเลาะกับแมวโอ้ยเจ็บปวดอีกแล้วดีมาก ไอ้น้อง น้องแมว อ่ะมาเซฟและอัปเดตอะไรเรียบร้อยโอเคงั้นเดี๋ยวเราขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวค่อยไปจัดการในเออร์มาผมแดงกันในคลิปหน้านะครับโอเคสวัสดีครับ